ง ดูเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงอายุไล่เลี่ย อายุไล่เลี่ย ห่างกันสักปีสองปีแล้วมาเนี่ยละครเรื่องเนี้ย อืม มันจะมีอยู่วงกลมวงกลมหนึ่งในวงกลมด้วยกันไม่เล่ากว้างเท่าที่นึกออกเพราะว่านึกทีไรมันอยู่ในวงกลมอ่ะไม่ยอมออกนอกวงกลมเลย อืมแว่วๆเสียงนางคุณจะหาเล่ออกนะทุกคน มันจะมีอยู่เดี๋ยวนะนึกก่อนนึกก่อนเอ้ยเดี๋ยวจะมีคนเรียนแบบเราไอ้นึกก่อนนึกก่อนเนี่ย อ่ะมันจะมีตอนหนึ่งตอนหนึ่งที่เป็นตอนที่ เอ่อ หนุ่มไอ้หนุ่มจากกทมแน่ไอ้หนุ่มจากกทมเขาจะเหมือนกับ อยากจะขึ้นไปอยากจะขึ้นแบบคือแบบคนเด็กเมืองกรุงอ่ะเด็กหนุ่มเมืองกรุงอ่ะทุกคนเด็กหนุ่มเมืองกรุงอยากจะแบบพอมาแบบบ้านนอกบ้านนาอยากขึ้นเขาไปดูบรรยากาศไปอะไรเงี้ยเออ ไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสีขาวอ่ะ เออนั่นแหละทีเนี้ย ทุกครั้งที่เขาก็ไม่เคยไม่เคยไปไงไม่เคยไป ไม่เคยไป เขาก็ ว่ามีเสียงเราเลยเราอิ่มมากหรือเปล่าวะเนี่ย เขาก็แบบเออชวนคนโน้นชวนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม ชวนคนโน้นชวนคนนี้ ทีเนี้ย มันจะมีอยู่เอ่อ ฮะ มันจะมีอยู่ เอ่อ ไม่ใช่ว่าแก่มากผู้หญิงกลางคนทั้งสองคน เออที่แบบเอ้ยไปกับเด็กหนุ่มอะไรเงี้ยไปกับเด็กหนุ่มคนนั้นตลอด จริงๆเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะ ใจจริงๆเขาน่ะ เขาอยากให้ผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยไปกับเขา อืมแต่ว่าด้วยความที่ เอ่อนึกก่อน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 ด้วยความที่แปลกมาก มันแปลกมากกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งในในละครเรื่องเนี้ย เอ่อ เหมือนกับการตามหาของที่หายไปอ่ะ คือมันจะมีความสำคัญอยู่หนึ่งสีขาวๆนะ ทุกคนพยายามที่จะตามหาตัวนี้จะตามหา แต่แปลกไอ้ตัวละครตัว ตัวหนึ่งเนี่ย ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเป็นผู้หญิงนะแต่ไม่รู้จะเป็นนางร้ายหรือนางดีไม่รู้เหมือนกัน มันความจำมันคลุมเครือแล้วเพราะว่ามันเป็นละครนานมาแล้ว มี ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเป็นนาง อืม เป็นนาง ห้าม ห้ามทุกคนในครอบครัว ห้ามไปหาอะไรทั้งนั้น ห้ามไปหา ไอ้สีขาวๆอ่ะไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรจำไม่ได้นะ ห้ามไม่ให้ไปหา อืมอย่านะอย่านะอะไรอย่างเงี้ยห้ามห้าม เออไอ้ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้ย ขวัญเวียงไปทางนอกอยู่ จักสิห้องเฮ็ดหยังกระดอกกระเดือดอก รถแปลกหน้ากับเบิ้งในกล่องนั่นตัวเนาะจะห้องให้หยังกันนี่ เอ้ย หอดใส่แล้วบาดนี้ละครก่อยนะ จังสิละเวลาเขียนบทละครเล่าละครมันต้องเงียบๆทุกคนมันจะมีสมาธิในการเขียนในการเนี่ยทุกคนเออ อันแหละหอดใจละบาด เออห้ามห้ามห้าม ห้ามแล้ว นะ ทุกคนก็ไม่ไม่มีใครไปในเรื่องแบบสยองขวัญเรื่องนั้นมันสยองขวัญมันแบบถ้าเล่ากลางคืนนี่ขนลุกขนพองเหมือนมีพรายกระซิบบอก ถ้าเล่ามันขนลุกขนพองอย่านะ ถ้าใครไปนะถ้าใครไปแล้วใครเจอนะ ฉันไม่ช่วยนะฉันไม่ช่วย เออ ประมาณนั้นอืม ทุกคนก็คือเบรกไม่มีใครไปเลยไม่มีใครไปเลย แต่ไอเด็กหนุ่มที่มาจากเมืองกรุงเนี่ยมันก็แบบเอ้ยไปเถอะมันไม่ได้เป็นอะไรคือ มันต้องให้ความร่วมมืออะไรประมาณเนี้ย เออละครนี่พิศวงละครพิศวง มันต้องให้ความร่วมมือ เออ จนน่าแบบ จังหวะหนึ่งที่แบบว่า มันจะมี ที่ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกรุงเทพเนี่ยไอ้หนุ่มกทมเนี่ยอยากจะให้สองผัวเมียเนี่ยไปด้วยเนี่ย จังหวะช่วงหนึ่งอะแบบไอ้ตัวคนเป็นเมียเนี่ยก็ดันขึ้นไปหาไอ้ ขึ้นไปถาม ขึ้นไปถามไอ้นาง นางตัวนางในละครนั่นแหละไม่รู้นางดีนางร้ายไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไปถามว่าทำไมถึงไม่ให้ไปทำไมถึงไม่ให้หาถ้าเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องดี มันเป็นการช่วยจนท ปกติแล้วเนี่ยมันต้องช่วยกันหา ปกตินะมันต้องช่วยกันหา เอ้าจะห้ามทำแปะอะไรอ่ะห้ามทำอะไร เออ ก็เลยไปคุยใช่ไหม ทีเนี้ย ไอ้ตัวนางตัวนางในเรื่องนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาใกล้ๆไอ้คนที่เป็นแบบเป็นเมียของผู้ชายคนนั้นน่ะเดินมาใกล้ๆแล้วมากระซิบข้างๆหูว่ายืนแบบติดกันอย่างนี้แล้วก็ กระซิบข้างหูบอก กูไม่ช่วยมึงนะ ถ้ามึงเจออ่ะ กูไม่ช่วยมึงนะกูช่วยมึงไม่ได้นะ ถ้ามึงเจอ ไอ้คนนั้นก็ เหมือนกับเป็นการตกใจ ไอ้ไอ้เมียเมียผู้ชายคนนั้นก็ ตกใจ ไม่คิดว่าจะได้ยินคำนั้น คือปกติแล้วเนี่ยอะไรที่ช่วยจนทได้ อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ได้เฮ้ยมันต้องช่วย มันต้องเฮ้ยไปเลยช่วยกันหาช่วยกันหาแต่ถ้าเจอแล้วอย่าไปจับนะอย่าไปใกล้ไปอะไรอย่าไปนะเออถ้าเจอปั๊บเฮ้ยเรียกจนทมาเลยเรียกไอ้นี่นี่มามาดูมาดูเจอแล้ว มันต้องแบบนี้ เออแต่ไอ้แต่ไอ้ตัวนางในในบทละครในละครเรื่องนี้มัน กูไม่ช่วยนะต้องเจอกูไม่ช่วย ฮะ อันนี้กูหูฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย หูฝาดหรือเปล่าคิดอะไรมันวะเนี่ยอะไรมัน เออทุกคนร้อนไหม ใครร้อนยาแล้วร้อนก่อนเพื่อนเลยขนลุกขนพอง ขนลุกขนพอง ของตัวเองหายแต่ห้ามไม่ให้ใครช่วยหาอันใดอันหนึ่งที่มันต้องสำคัญเฮ็ดปัว เจ้าล่างเลยยาย เจ้าเฮ็ดแกงเลย เพราะเขาสิแกงลุงบ่ปานใด บอกเจ้าข่อยนี่เฮ็ดเรื่องเฮ็ดแต่ลุงบ่ปานใด จะไปหายามใดบ่ไปหาเห็ดอยู่ไส เข้าป่าหาเห็ดปวกบางกอกเออกับกับไอ้ไอ้เมียเมียของนั่นแหละเมียของไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะเออคุยกันว่า ทำไมแปลกจัง ทำไมตัวนางนั้นทำไมถึงห้าม มันแปลกไหม มันเอ๊ะมันอะไหมอะไรอย่างเงี้ย สยองไหมสยองขนลุกขนพองไม่น่าเชื่อว่า จะได้ยินแบบนี้ มันเป็นละครที่แบบ อึ้งทึ่งเสียว อึ้งทึ่งเสียว มันก็เลยเป็นความแบบเอ๊ะทำไมวะอะไรประมาณเนี้ยมันเลยเป็นความว่า อะไรเราคนดูเนี่ยเราคนดูเราคนนั่งดูละครเนี่ยก็ยังแบบ มีความสงสัยมีความแบบทำไมวะ มันผิดวิสัย เออมันเป็นอะไรที่แบบขนลุกไหมคุณว่านานขนลุกขนหัวตั้งเลยมันสยองมากเออ ป้าก็คิดว่าไอ้ ไอ้ตัวผู้หญิงคนที่ไปโดนเขาโดนโดนโดนพายกระชิบข้างหูเนี่ย ก็คงขนลุกขนพองขนหูตั้งเลย อืม สยองไหม ถ้าเล่ากลางคืนนี่นอนไม่หลับ ก็เลยบอกเออเล่ากลางวันนี่แหละเล่ากลางวันนี่แหละ อืมเล่ากลางวันนี่แหละ จะได้ไม่ค่อยสยองเท่าไหร่เพราะมันมันมันสว่างมันแจ้งมันแจ้ง เฮ้ย พูดถึงแล้วก็ นึกถึงไอ้มีคนบอกว่าให้ไปดูหนังคายอ้อทุกคน อืม ตัวปวดอะไรเดี๋ยวมาตัวปวด มีคนเนี่ยมันนึกสยองเหมือนกันนะสยิวใครใครไปดูหนังคายอ้อบ้างยังเนี่ยใครไปดูมาแล้วน่ากลัวไหม มันน่ากลัวเหรอแม่ไก่เถื่อน เออก็เลยนึกถึงหนังคายอ้อเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โทษโทษเลยปะ <laughs> เสือสีน้ำตาลจัดการซะว่า เออ สนุกเลยป้าไปดูเลย อ๋อไม่ได้ไม่ได้สยองขวัญเหรอ ป้าดูเหมือนแบบว่ามันจะสยองหน่อยอะไรเงี้ย เออ ก็ไม่แน่น้ำมนต์บอกจะไปดูพวกนี้อ่ะซุปเปอร์แมนอะไรของเขาก็ไม่รู้ รู้แล้วจะหนาว มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ทำให้คนดู มันเป็นอะไรที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลก มันทำให้คนดูรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อ ว่าจะ หยุด ทุกอย่าง นิ่ง นิ่งนิ่ง ถ้านิ่งแล้วมันเป็นประโยชน์ ก็ยังว่าแต่ในนี้นิ่งเฉย แต่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ มันได้ประโยชน์ กับตัวของ บุคคลบุคคลแต่มันไม่ได้ประโยชน์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ในละครเรื่องนั้นเออ เราเป็นคนดูละครเราอินไงเราอินดูละครมันอิน มันอินว่า เอ้าทำไมมึงเฉยวะทำไมมึงนิ่งวะเนี่ยไอ้ไอ้นี่มันทำไมมันไม่ทำอะไรเลยวะ ไม่ทำอะไรไม่หนำซ้ำยัง ไม่ให้ความร่วมมืออีก